สวัสดีค่ะนะจ๊ะแม่แม่จ๋าเรามาพบเจอกันที่ช่องแม่บีเอนจอยค่ะคุณแม่ วันนี้นะคะช่วงน้องแก้วรีวิวสินค้าอีกแล้วนะจ๊ะเราเดินทางมาถึงที่ อี พี ห้าสิบเก้า แล้วค่ะเนื้อผ้าคัตตอนทอลายค่ะคุณแม่สวยๆเก๋ๆแบบนี้เลยคุณแม่ท่านไหนที่จะใส่เป็นงานเดรสก็สามารถใส่ได้ค่ะใครที่จะใส่เป็นงานเสื้อตัวยาวก็สามารถใส่ได้เช่นกันค่ะคุณแม่จ๋าถ้าใส่เป็นงานเดรสอะแม่แม่หานะคะกางเกงซับในมาใส่ทับข้างในค่ะหรือว่าถ้าแม่แม่จะใส่เป็นงาน เสื้อตัวยาวเนาะก็กางเกงสกินนี่ฮานาโกะงานกางเกงโยคะขาสั้นขายาวได้หมดค่ะคุณแม่รอบอกตัวนี้ห้าสิบนิ้วบวกๆกันไปเลยลายผ้าสวยมากเป็นงานผ้าคัตตอนเนื้อนิ่มทอลายนะแม่นะลายผ้าสวยๆงานเก๋ๆค่ะความยาวสามสิบสี่นิ้วนะคะไม่ว่าจะใส่ทำงานใส่ออกงานใส่เที่ยวใส่อยู่บ้านบอกเลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์อ่าตอบโจทย์ก็คืออ่าชุดเดียวจบแล้วก็ออกบ้านได้เลยนะคะไม่ว่าจะไปแวะตรงไหนเข้าวัดทำบุญเดินตลาดได้หมดทุกที่ค่ะแม่จ๋าราคาก็ประหยัดสุดๆกันไปเลยแม่สองร้อยยี่สิบเก้าบาทนะคะแม่ขาเดี๋ยวเราไปดูสีกันนะว่าวันนี้ลูกจะมีสีแล้วก็ลายผ้าตัวไหนมาให้กับแม่บ้างค่ะสีแรกเลยค่ะคุณแม่จ๋านะคะตัวนี้สีแดง ตัวนี้สีแดงคุณแม่ไม่ต้องกลัวเลยนะว่าเนื้อผ้าจะเป็นงานแบบสกรีนเนื้อแข็งรุ่นนี้จะเป็นงานผ้าทอทั้งตัวค่ะทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะตัวนี้สีแดงนะแม่นะตามด้วยค่ะคุณแม่จ๋านะคะตัวนี้เลยแจ้งกับน้องแอดมินว่าสีส้ม นะคะตัวนี้สีส้มแม่ผ้าเนื้อดีมากทรงคอกลมปาดแบบนี้แม่ใส่แล้วคอไม่ตันใส่แล้วสวยแน่นอนค่ะตามด้วยนะจ๊ะแม่จ๋าจะมีสีเหลือง นะคะแม่จ๋าตัวนี้สีเหลืองค่ะแม่ตามด้วยนะคะแม่ขาจะมีสีน้ำเงิน นะคะตัวนี้สีน้ำเงินค่ะแม่จ๋าทรงสวยงานดีเวอร์ทั้งหน้าแล้วหลังลายเป๊ะแล้วก็ชัดเจนสุดๆค่ะแล้วก็ต่อด้วยตัวที่ลูกใส่นะคะแจ้งกับน้องแอดมินว่าสีทะเลค่ะคุณแม่จ๋าราคาสองร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นแม่ประหยัดแล้วก็ราคาสวยๆแบบนี้นะคะที่ช่องแม่บีเอนจอยเท่านั้นค่ะทางร้านของเรานะคะคุณแม่จ๋านะคะ มีช่องหลักเนาะก็คือช่องแม่บีเอนจอยเนาะไลฟ์สดมาแบบโอ้โหระยะเวลานานหลายปีมากแม่ ห้าหก ปีได้นะแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะคุณแม่ท่านไหนที่ไม่สะดวกโอนแล้วก็เก็บปลายทางส่งถึงหน้าบ้านจ่ายเงินหน้าบ้านแกะของเอางานสวยๆงานเก๋ๆไปใส่ในทุกๆรูปแบบนะคะยังไงฝากติดตามด้วยนะคะช่องทางการสั่งซื้อค่ะแม่จ๋าเบอร์โทรศัพท์หรือว่านะคะ Line แอดนะคะต้องมีตัวแอดด้านหน้าด้วยนะไม่อย่างนั้นจะหากันไม่เจอค่ะคุณแม่จ๋าแล้วเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะสำหรับ อี พี นี้อย่าลืมนะห้าสิบเก้าน้องแก้วรีวิวนะแม่นะแจ้งกับน้องแอดมินได้เลยค่ะนะคะสำหรับ อี พี นี้ต้องกราบลาไปก่อนเจอกันใหม่นะจ๊ะคุณแม่จ๋ากราบสวัสดีค่ะ